และนี่คือ Redmi Watch ห้า Lite ที่มีให้เลือกทั้งหมด สอง สี สี Black และสี Light Gold อุปกรณ์ในกล่องมีตัวเรือนนาฬิกา คู่มือการใช้งานและก็สายชาร์จ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Xiaomi Hyper โอ เอส เชื่อมต่อง่ายๆผ่านแอป Xiaomi Fitness เชื่อมต่อได้ทั้ง Android และ iOS วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายนิดเดียว เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ Connect ผ่านแอป Mi Fitness ก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้ผ่านสมาร์ทโฟน ในแอปมีการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นสำหรับการใช้งานนาฬิกาด้วย หน้าปัดนาฬิกาสามารถเปลี่ยนได้ร้อยกว่าแบบมาพร้อมกับฟังก์ชันการตั้งค่ากิจกรรมต่างๆ หน้าปัดนาฬิกามีขนาดใหญ่ หนึ่งจุดเก้าหก นิ้ว พร้อม Always on Display ที่พร้อมติดตามหมวดสุขภาพต่างๆได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือด และวัดความเครียด และยังให้หมวดกีฬามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หมวด ไม่ว่าจะเป็นกีฬาในร่ม กีฬากลางแจ้ง การฝึกกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งกีฬาในน้ำ สามารถใส่ว่ายน้ำได้กันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม รองรับ จี เอ็น เอส เอส ห้า ระบบเพื่อการระบุตำแหน่งที่แม่นยำมากขึ้น มาพร้อมกับไมค์คู่ ตัดเสียงรบกวน ที่รองรับการโทรผ่านบลูทูธ แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดถึง สิบแปด วัน วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Xiaomi Store เซ็นทรัลพิษณุโลกในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท